ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub ช่องของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์และเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศที่ซื่อตรงและละเอียด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับโลกของพลังอากาศสมัยใหม่ ด้วยการรีวิวเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความคล่องตัว ความประหยัดและเทคโนโลยีขั้นสูง JAS สามสิบเก้า Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาเครื่องยนต์เดี่ยวที่พัฒนาโดยบริษัท Saab จากสวีเดนออกแบบมาเพื่อภารกิจทั้งการรบในอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการอัปเกรดหลายด้านจากรุ่นก่อนหน้า ตั้งแต่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ไปจนถึงการลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ทำให้สามารถแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า ได้อย่างสูสี เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ให้กำลังขับสูงพร้อมความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ในบางภารกิจด้านอวิโอนิก Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที คอมพิวเตอร์ประมวลผลภารกิจยุคใหม่ และระบบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ ห้องนักบินมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบสั่งงานด้วยเสียง และระบบช่วยนักบินด้วย เอ ไอ เพื่อลดภาระงานนักบินยังมีหมวกแสดงผลที่สามารถล็อกเป้าหมายและควบคุมอาวุธเพียงแค่มองไปยังเป้าหมาย อีกจุดเด่นของ Gripen คือความคุ้มค่าในการใช้งานและการบำรุงรักษา สามารถปฏิบัติการบนรันเวย์สั้นหรือพื้นหยาบ และสามารถเติมเชื้อเพลิงและติดตั้งอาวุธใหม่ได้ในเวลาต่ำกว่า สิบ นาทีด้วยเจ้าหน้าที่จำนวนน้อย รองรับอาวุธหลากหลายชนิดทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีแม่นยำ และอุปกรณ์รบอิเล็กทรอนิกส์พร้อมความสามารถในการรบแบบเชื่อมโยงเครือข่าย เพื่อส่งข้อมูลให้กับฝ่ายพันธมิตรและศูนย์ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก NK Auto Hub หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านยานยนต์และการทหารแบบเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา